ในคลิปนี้เราก็อยู่ในซีรีส์ทำเผ่า V4 tier 10 กันต่อนะครับ และผมก็อยากที่จะทำเผ่ามนุษย์ เพราะว่ากันว่า damage ของมันนี่โคตรแรงเลย แถม warp ก็ได้โคตรไกลกันอีกด้วย และในวันนี้ผมก็อยู่ในร่างของพี่แชงคูส เพราะว่าพี่แกนี่แหละเหมาะกับการเป็นเผ่ามนุษย์มากที่สุดแล้วล่ะครับ และก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง dzee ด้วยนะ และขอโฆษณานิดนึงว่าถ้าใครอยากได้เผ่า v4 DC Shop ของเราก็พร้อมบริการด้วยนะมึง ในวันนี้นะเราก็จะพาพี่แชงของเรานะผมไปทำเผ่ากันนะครับซึ่งผมก็คิดว่าอยากจะทำเผ่ามนุษย์กันก่อนนะผมเพราะว่ามันน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับแถม damage ของมันก็แรงนะครับแล้วก็สามารถ warp ได้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ใช้เซเบอร์อยู่นะครับเซเบอร์บวกกับเผ่ามนุษย์มันน่าจะรอยแน่นอน แต่อันดับแรกผมขอสุ่มก่อนก็แล้วกันนะผมสุ่มเผ่านะครับว่าแล้วพี่แกก็จัดการสุ่มเผ่าซึ่งผมนะก็ชอบสุ่มกับ Robux นะครับเพราะว่าเรานะขี้เกียจลงดันมาก และเมื่อสุ่มไปสุ่มมา เราก็ได้เผ่ามนุษย์มาแล้วละเว้ยโอเคสุ่มแค่2ครั้งเท่านั้น เราก็ได้มาแล้วนะครับเป็นเผ่ามนุษย์นะผมตอนนี้เผ่ามนุษย์ของผมก็เป็นV4 เรียบร้อยแล้วนะผมแต่ว่ายังไม่ได้มี tier ไหนเลยนะรู้สึกว่านะน่าจะอยู่แค่ tier 1เองนะผมเผ่ามนุษย์เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เผ่ามนุษย์ของผมมันก็น่าจะอยู่แค่ tier 1นะฮะเพราะว่าเผ่านี้นี่แหละเป็นเผ่าแรกที่ผมทำ V4 เลยก็ว่าได้ ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้คงจะรู้ดีนั่นแหละจากนั้นพี่แกก็ได้มาเตรียมพร้อมกันสักหน่อยซึ่งในตอนนี้ผมก็ได้ใช้หมัดมังกรที่เป็นหมัดที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยทำให้พี่แกได้เดินทางมายังเกาะเต่าและก็ได้มาที่ต้นไม้ใหญ่ยักษ์แห่งหนึ่งเพื่อที่เราจะเปลี่ยนเป็นหมัด God Human นั่นเองโอเคฮะเราก็ได้หมัด God มาแล้วนะผมว่าน่าจะใช้หมัด God ดีกว่านะครับเพราะว่าหมัดอื่นเราใช้ไม่ค่อยเป็นเลยนี่ <laughs> โอเคได้เวลาปฏิบัติการเว้ยแล้วเมื่อเปลี่ยนหมัดกันแล้วมันก็ได้เวลาแล้วล่ะครับที่เรานั้นก็ต้องลงดันเพื่อฟาร์ม fragment แบบโคตรโหดกันเพราะว่าในการทำภารกิจแม่งต้องใช้ fragment เป็น 2-3 หมื่นกันเลยทีเดียวเชียวแต่ก่อนที่จะไปผมกับพี่มอก็ได้มาอัดตูดกันนะแล้วเราก็ได้แปลงร่างเป็นเผ่า V4 กันเลย ปึ๊บ อ่าฮะตอนนี้เผ่ามนุษย์ของเรานะครับน่าจะเป็น tier อะไรวะเนี่ย tier 1เลยนะครับใช่เลยนะเพราะว่าเป็นเผ่าแรกที่ผมทำนะครับเท่มากเลยดอกพี่เชียงคูดของเรานะครับเวลาพี่แกโกรธจัดมันก็จะประมาณนี้เลยนะ สุดยอดแต่ก่อนที่จะลงดันกันผมก็อยากจะดูนะครับว่ามีภารกิจอะไรค้างอยู่อีกหรือเปล่าเผื่อว่า full moon มาถึงเราอาจจะต้องเสียเวลาในการทำภารกิจก็เป็นได้พี่แกก็เลยมายังเกาะต้นไม้ใหญ่และก็ได้ใช้ผลแสงบินขึ้นมาด้านบนจากนั้นผมก็ได้ไปดูกับไอ้จุดสีแดงอันนั้นกันเลยไหนลองดูหน่อยมัน next tier ได้แล้วหรือยัง next tier แล้วนะครับตอนนี้น่าจะอยู่ tier 1 tier 2เลยนะครับเราขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะครับมืดตื้อๆอยู่แบบนี้นะครับโอเคได้เวลาลุยเว้ยซึ่งตอนนี้เรานั้นก็ next tier ได้แล้วนะครับแต่ผมนั้นก็ต้องรอเวลา full moon ในการทำภารกิจนั้นกันก่อนแต่ผมนั้นก็ห่างหายจากเผ่ามนุษย์ไปนานมากจนไม่รู้ละครับว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ยพี่แกก็ได้วิ่งหาไปวิ่งหามาและเราก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้เผ่ามนุษย์มันอยู่ตรงไหน <laughs> ลืมมาแล้วกูอ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะมึง แต่ในวันนี้มันก็ยังไม่ถึงเวลา full moon ซึ่งเวลา full moon จริงๆมันก็น่าจะอีก2วันกันเลยพวกเราก็เลย warp กลับมายังเกาะกลางเพื่อเตรียมพร้อมที่จะลงดันกันนะครับแต่ในตอนนั้นเองมันก็มีไอ้มอย2คนด้วยวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย double มอยเฮ้ย มึงจะฮาไปไหนวะเนี่ยไอ้สองตัวนี้มึงจะฮาไปไหนวะวันแล้วเมื่อเตรียมพร้อมกันเสร็จพวกเราก็ได้มาเปิดเผ่าเล่นๆกันจากนั้นพวกผมก็ได้มาซื้อชิปและก็จัดการลงดันแรกกันไปเลยซึ่งดันแรกที่เราลงมานี่มันก็คือดันแสงนะฮะใครไม่เป็นคนเลือกดันวะเนี่ยซึ่งดันนี้มันก็ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่หรอกแต่มันก็จะมัวๆที่ก่อนสุดท้ายนิดนึงเพราะไอ้บอสมันชอบออกมาจากพีระมิดและการตามมันก็ถือว่ายากใช้ได้เลย mini boss mini boss จัดเลยเรียบร้อยเกียรติอย่างรวดเร็วเมื่อมาถึงที่นี่แล้วเราก็ต้องรอกันนะผมด้านในด้านนอกเราต้องสลับกันนะไม่งั้นแล้วช้าแน่นอนนะตบมัน ตบอะไรลูกพี่ แต่เมื่อรอดไปอัดมาไอ้บอสตัวนี้มันก็ตายหายไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับไม่ตายได้ไงแม่งพลากัน 3-4 คนจนเราได้เงิน fragment มาแล้ว 1,000 จากนั้นเราก็ไม่รอช้าแล้วฮะผมก็ได้มาซื้อชิปกันใหม่และก็จัดการลงดันกันต่อเลยซึ่งดันอันที่2นี้มันก็คือดันทรายนะฮะซึ่งถ้าใครดูผมตั้งแต่แรกเพื่อนๆก็จะรู้เลยนะครับว่าเมื่อก่อนนี้ผมเนี่ยชอบเล่นผลทรายมากถือได้ว่าเป็นผลลูกรักเลยนั่นแหละแต่หลังจากที่มีโมจิมาผมก็ไม่ได้เล่นผลทรายเลยแหละครับแต่มันก็โดน nerf หนักมากด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเมื่อไหร่มันจะ buff สักทีก็ไม่รู้นะ ตบมัน ตบมันตายกันหมด เนี่ย ร้อยพวกผมก็ได้อัดกันต่อไปเรื่อยๆแต่เมื่อมาถึงเกาะสุดท้ายพวกเรานั้นก็ได้เจอเข้ากับบอสการะที่มันจัดลงศพทรายใส่เราอย่างเดียวเลยแหละนี้และเพียงแค่แป๊บเดียวไอ้บอสตัวนี้มันก็ตายห่าไปแล้วล่ะครับแต่เมื่อออกมาจากดันนั้นแล้วพี่มอยมันก็อยากจะเป็นซูเปอร์แมนด้วยละมึงไงอะไรวะเนี่ยมึง action ไงวะมอยมึงออกไปนี่ มึง action ได้ของมึง มึงจะเป็นซูเปอร์แมนเหรอวะ <laughs> เฮ้ยมึงจะฟิวชั่นแน่เลยและก่อนที่พวกเราจะลงดันในครั้งต่อไปผมกับทีมงานก็ได้มาอัดกันนะเพราะว่าเรานั้นอยากจะแปลงร่างมากแปลงร่างสะสมเอาไว้ก่อนนี่แหละเพราะว่ามันเท่ดีนะและเมื่อแปลงร่างกันแล้วพวกผมก็ได้มาซื้อชิปกันอีกครั้งและก็จัดการลงดันในรอบต่อไปกันเลยแต่เพื่อนๆลองดูสิครับว่าทีมงานของผมนั้นเลือกดันอะไรต่อไปรอบนี้เราจะใช้ทูชิตาแต่เดี๋ยวมึงมาดันเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้ดันโมจิโหดแท้เหลาเลยมึงเลือกดันอะไรไม่เลือกเลือกดันยากเลยนะเนี่ยดันง่ายๆมีไม่ลงนะมาลงดันโมจิบ้าบอจากนั้นพวกผมก็ได้อัดการนำกันต่อไปนะครับแต่ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ค่อยยากสักเท่าไรหรอกเพราะว่าที่ยากจริงๆมันก็คือเจ้าบอสของดันนี้นี่แหละครับและเมื่อเรามาเจอกับบอสของดันนี้เราก็โดนอัดอย่างคีมูจิเลยละมั้ง อีโค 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 แต่เพียงแค่แป๊บเดียวไอ้บอสตัวนั้นก็ตายห่าตายโหงไปเลยจากนั้นเราก็ไม่รอช้าครับเพราะเราได้หิวเงิน fragment เป็นอย่างมากพวกผมก็ได้กลับมายังเกาะกลางและก็จัดการลงดันน้ำแข็งกันต่อเลยซึ่งไอ้ดันน้ำแข็งนี้ที่ผมชอบลงก็ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าดันนี้มันง่ายมากๆเลยล่ะครับแถมตอนนี้เราก็ได้ใช้สายดาบอยู่ด้วยทำให้พวกเราตบกันนำกันต่อไปแบบรวดเร็วและเร่งรีบกันเลยและเพียงแค่แป๊บเดียวไอ้บอสของดันนี้ก็ขิดตายขาดที่ไปเหมือนกัน บอสแตกบอสแตก เหลือกระจอกโอเคหมดซึ่งในตอนนี้มันก็เข้าเวลากลางคืนอีกครั้งแต่มันก็ยังไม่ถึงเวลา full moon กันเลยมันก็น่าจะอีกหนึ่งคืนเลยนะฮะพวกเราก็ไม่รอช้าครับพี่แกก็ได้มาซื้อชิปและได้มาลงดันน้ำแข็งกันต่อไปและก็เหมือนเดิมครับเพียงแค่แป๊บเดียวไอ้บอสตัวนี้ก็ขิดตายขาที่ไปเลยจากนั้นพวกเราก็ได้มาลงดัน dark ต่อซึ่งดัน dark ก็เป็นหนึ่งในดันที่ง่ายมากๆเลยนะครับและเพียงแค่แป๊บเดียวไอ้บอสของดันนี้มันก็ขิดตายไปเหมือนกันมึงจะรีบตายไปไหนวะไอ้บอสน่าสนเตนและต่อไปพวกเราก็ได้มาลงดันไฟและดันนี้มันก็กากเหมือนกันและเมื่อจัดการลงดันกันเสร็จแล้วในตอนนี้มันก็ใกล้ถึงเวลาของ full moon กันแล้วล่ะครับพวกเราก็เลยหยุดลงดันและก็ได้ warp ไปยังเกาะเกตทรีจากนั้นผมก็ได้ใช้ผลแสงบินขึ้นมาด้านบนกันเหมือนเดิมจากนั้นผมก็ได้มารอเลยเพื่อที่เราจะรอเปิดเผ่าเมื่อ full moon มาถึงนั่นเองเตรียมตัวเตรียมตัว เดี๋ยวต่อไป เราก็จะเปิดเผ่าเล่นกันนะครับเรามาก็มารออยู่ที่หน้ามนุษย์ตรงนี้เลยนะครับพี่ แชงคูดของเรานะครับเมื่อกี้ดาบหายไปไหนวะ <laughs> แกรอต่อไปนี่รอแบบเท่ๆไปเลยนะครับ <laughs> ผมก็ได้ยืนเท่ๆ smart ปราดเปรียวเพื่อรอ full moon และเพียงแค่ไม่นานในที่สุดฟ้ามันก็เริ่มมืดแล้วและ full moon ก็ได้มาถึงแล้วด้วยและเราก็ไม่รอช้าครับพวกเราก็ได้จัดการเปิดเผ่าและก็ได้เริ่มทำภารกิจกันเลยโอเค3 2 1ไปเลยเอาเลยเว้ย let's go มาฮะ มาแล้วหมุนหมุนพุ่งพุ่งแล้วก็ combo เลยวะหมุนหมุนอีกที พุ่งพุ่งไม่โดนอีกแล้วเฮ้ย มันจะตายแล้วฮะมันจะตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกทีปึ๊บ แตกเรียบร้อย แต่คนแรกเลยเว้ยและแล้วในที่สุดเพื่อนของเราก็ทำภารกิจเสร็จทุกคนจากนั้นพวกเราก็ได้วาร์ปมายังห้องโถงกลางและเพื่อนของผมก็จัดการรีตัวให้เลยแหละฮะจนผมสามารถทำภารกิจ tier นี้เสร็จสิ้นไปได้มาเร็วไปเลยไปเลยครับเป็นลูกแก้ว เรืองแสงนะพร้อมกับเจ้าลูกบอลแสงอันนั้นก็ได้ขึ้นมาอย่างด้านบนและเราก็ได้มาเจอกับนาฬิกาเฟืองจากนั้นผมก็ได้เลือกเลยนะครับซึ่งมันก็มีสาย damage กับสาย warp และในอันแรกนี้ผมก็เลือกสาย damage ไปเลยเอา damage ไว้ก่อนนะเนาะสีฟ้าไปก่อนนะครับผมจัดไปหนึ่งรอบมันสามารถลงต่อได้เลยไหมวะจากนั้นผมก็ได้มาดูกับไอ้ลูกบอลสีแดงนะครับว่าเราสามารถทำภารกิจต่อได้แล้วหรือยังแต่ในตอนนี้มันก็ยังทำไม่ได้พี่แกก็เลยออกมาด้านนอกกันก่อนเลยแล้วเมื่อออกมาด้านนอกกันแล้วพวกเราก็ได้มาตบๆแล้วก็ตบกันและเมื่อเกจของเรานั้นเต็มผมก็สามารถแปลงร่างได้แล้วล่ะฮะรอบแรกหาไม่หาไม่หา นี่ฮะตัวเลขขึ้นแล้วเว้ยตัวเลขขึ้นแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้โห30กว่าแล้ว damage มันน่าจะแรงขึ้นเนาะ ปั๊บ <laughs> 8,000 เหลือโอ้โห รู้สึกว่าไฟมันลุกโชนมากกว่าเดิมเนาะจากนั้นผมก็ได้ยืนเท่ๆอยู่สักพักหนึ่งและเมื่อเผาหมดผมก็ได้มาดูกับไอ้ลูกบอลสีแดงกันต่อครับและมันก็ให้เราจ่ายถึง 1,500 กันเลยโอ้ได้แล้ว 1,500 ต่อเลยต่อเลย next tier ใช่ไหมแสดงว่าในตอนนี้ผมก็สามารถทำภารกิจต่อกันได้แล้วพี่แกก็ได้มายืนหน้าประตูและก็จัดการเปิดเผาพร้อมกันและต่อไปผมก็ได้มาจับบอลหน้าสุตีนกันเหมือนเดิมซึ่งบอกเลยแหละครับว่าโคตรมัน โอ้โหโอ้โห ทำไมมันอึดกว่าเดิมเยอะเลยวะ ต้องโดน นี่อัดเพดานแตกไปซะ โอ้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 เกือบแตกเหมือนกันกู และผมก็ทำภารกิจเสร็จคนแรกเหมือนเดิมแต่แล้วในครั้งนี้เพื่อนของเรามันก็ทำภารกิจไม่ทันละฮะทำให้เรานั้นต้องมาทำภารกิจใหม่กันเลยนี้ไม่ทันเหรอโอ้ ดู เอาใหม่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 เร็ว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 พวกเราก็ได้มาเปิดเผ่าพร้อมกันเหมือนเดิมและผมก็ได้ไปอัดกับเจ้าบอสกันอีกครั้งและเพียงแค่แป๊บเดียวไอ้บอสตัวนี้มันก็คิดไปอีกแล้วล่ะครับสงสารยังเลยคิดเป็น2-3 รอบและพวกผมก็สามารถผ่านได้แล้วทุกคนและทีมงานของเราก็รีตัวให้เราเหมือนเดิมกันเลยล่ะครับเรียบร้อยเราก็ไปอีกรอบหนึ่งเลยนะครับไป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  รอบนี้เราอัพเป็นสีแดงก่อนก็แล้วกันนะผมให้มันคละกันนะครับนี่สักหนึ่งไปแล้วก็สุดท้ายเราก็ค่อยมาอัพเพิ่มกันไปอีกนะครับไม่ได้มาเร็วจากนั้นผมก็ได้กลับมาดูที่ลูกแก้วกันอีกทีซึ่งต่อไปเราก็ต้องแปลงร่างกันถึง3รอบและรอบหนึ่งเราก็ต้องแปลงร่างประมาณ5ครั้งแสดงว่าเราต้องแปลงร่างอีก15รอบสินะโอ้โหนานโขแน่นอนพี่แกก็ได้ออกมาด้านนอกนะครับแล้วก็จัดการตบกันเหมือนเดิมเลยแล้วเมื่อเกตเต็มเราก็ได้แปลงร่างกันอีกครั้งแหละครับพี่นางแปลงร่างทันที เฮ้ยกูมี warp แล้วเว้ย นี่ warp แล้วหายตัวโอเค มันน่าจะแรงขึ้นเยอะแล้วนะซึ่งในตอนนี้เราก็มีทั้งสาย damage และก็สาย warp กันแล้วนะฮะและเพื่อนๆล่ะครับชอบสายไหนกันบ้างก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะอยากรู้จริงๆนะครับว่าเพื่อนๆนั้นชอบอะไรและก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าใครไม่อยากทำภารกิจยากๆแบบนี้ DC Shop ก็มีบริการเผ่า tier 10ให้กับท่านด้วยนะฮะและในเร็วๆนี้เราก็จะมีสินค้าใหม่นั่นก็คือไก่ตันเผ่า V4 tier 10แล้วเว้ยเตรียมตัวอุดหนุนกันได้เลยนะครับพี่นางผมก็ได้ตบกับเพื่อนแบบนี้อยู่ 4-5 รอบแต่แล้วในครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่ผมแปลงร่างเป็นเผ่ามนุษย์ผมก็เผลอฆ่าพี่มอยไปด้วยล่ะครับมึง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไม้ ไอ้มอย <laughs> ไอ้มอยขวางทางปืนกู กูขอโทษมอยไอ้มอยขวาง โอ้ค่าหัวลดเหลือ 29.9 I am sorry จักรจี้หัวใจผมนั้นก็ได้แปลงร่างต่ออีกสักนิดและเมื่อแปลงร่างก็ครบแล้วพี่แกก็เข้ามาดูด้านในว่าภารกิจของเรานั้นเสร็จแล้วหรือยังและมันก็โป๊ะเชะเลยพอดีโอเคเสียไปแล้ว 2,000 fragment นะฮะโอเคเราต้องเสียอีกเท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะ1/3เลยใช่ไหมครับโอเคต่อไปนะครับแปลงร่างกันต่อเว้ยไม่ยอมไม่ยอมเราต้องแปลงร่างกันต่อไปนะครับ <laughs> ซึ่งในตอนนี้มันก็ยังเหลือภารกิจในรอบนี้อีก2ครั้งผมก็เลยออกมาด้านนอกและก็จัดการตบกันเหมือนเดิมซึ่งการเก็บเขตนี่แหละครับมันโคตรนานเลยกว่าจะแปลงร่างและรอเกตหมดในแต่ละทีบอกเลยว่านานโคแล้วครับพี่นางจากนั้นผมก็ได้ตบแล้วก็ตบและผมก็ได้ใช้บริการหมอมอยเหมือนเดิมแต่แล้วเราก็ลืมดูแล้วครับว่าเรานั้นยังไม่ได้ ally กันเลยทำให้ผมเนี่ยเพิ่มเลือดไม่ได้เลยนี่หมอมอย หมอมอยโอ้เข้าไม่ได้ลืมไปยังไม่อะไร ดูจากนั้นพวกเราก็ได้อัดกันต่อไปและผมก็ได้แปลงร่างกันเหมือนเดิม และเมื่ออัดไปอัดมาหลายๆรอบผมก็ได้กลับมาดูข้างในอีกครั้งและภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งรอบแล้วด้วย โอเคเว้ยตอนนี้ 2,250 แล้วนะครับได้เพิ่มมาอีกหนึ่งนะผมเหลืออีกหนึ่งครั้งเท่านั้นเราก็ต้องแปลงร่างอีก5รอบนะท่านผู้ชมซึ่งในตอนนี้มันก็ยังเหลืออีกหนึ่งรอบใหญ่ๆนะฮะและผมก็ได้มาแปลงร่างกันเหมือนเดิมบอกเลยล่ะครับว่าคลิปนี้มันมีแต่แปลงร่างกันอย่างเดียวเลย <laughs> มาไม่ฮะไม่ฮะ แต่ในตอนนั้นเองไอ้พวก pirate มันได้โผล่มาแล้วเว้ยแต่เมื่อเรามายังเกาะกลางปรากฏว่าที่มันขึ้นมาเมื่อกี้มันขึ้นว่าไอ้พวก pirate นั้นตายห่าหมดแล้วล่ะครับแสดงว่าเรานี่มาเกอร์กันเลยทีเดียวโอ้โหเสียดายชิบหายและเมื่อมาที่นี่แล้วพวกผมนั้นก็ได้มาอัดกันเหมือนเดิมเพื่อที่เราจะเก็บเกจแปลงร่างนะฮะแถมเราก็เผลอทำใครตายไปด้วยวะเนี่ยจากนั้นพี่แกก็ได้กลับมายังเกาะเกตทรีและผมก็ได้ขึ้นมาด้านบนนะครับและพวกเราก็ได้มาแปลงร่างกันอีกครั้งแต่แล้วในตอนที่เราแปลงร่างกันอย่างเมามันผมนั้นก็ได้ทำ bug หายตัวของเผ่านี้กันด้วย <laughs> เชียงคุดกูคนไฟบิน ก็เท่บอกเลยคนไฟบินมนุษย์กลายร่างเลยเว้ยรอดูตอนหมดเกตนะฮะว่าเราจะเป็นยังไงบอกเลยว่าหายตัว <laughs> หายตัวเห็นแต่กีตาร์เห็นหมัด <laughs> เห็นแต่หมัดพวกผมนั้นก็ได้แปลงร่างต่อกันอีกสักนิดจนในที่สุดภารกิจของเรานั้นก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วและเราก็สามารถ next tier ได้แล้วด้วยนะฮะ เรียบร้อย 2,500 เสร็จ ต่อไปก็ in the next tier yeah yeah very good yeah ซึ่งในตอนนี้ผมนั้นก็ต้องรอ full moon ในคืนต่อไป ซึ่งมันก็น่าจะอีกหลายคืนกันเลยนี้และในระหว่างรอนั้นผมก็คิดว่าถ้ารออยู่เฉยๆมันคงจะน่าเบื่อแน่นอนและเราก็เริ่มเบื่อกับการลงดันกันเลยด้วยพวกพี่แกก็เลยมายัง arena เพื่อที่เราจะลอง pvp กันซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่เคย pvp กับเผ่านี้เลยนะครับซึ่งว่ากันว่า damage ของมันโคตรแรงแต่มีข้อเสียของมันก็คือโคตรบางนั่นเองและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละครับด้วยความที่ผมชอบใช้เผ่าหลามและก็ชอบแทงเป็นที่สุดมันก็ทำให้เรานี่ตายห่าไปอย่างรวดเร็วกันเลยแม่งโดนเพื่อนตบไปหลายรอบมากเลยล่ะอีดัก แม่งบางชิบหายเลย แตก ตาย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  แตก เอา <laughs> มึงมาเปิดเผาตอนจบเนี่ยนะ ผมและทีมงานก็ได้ PVP แบบนี้อยู่หลายรอบมากๆซึ่งเอาจริงๆนะครับไอ้เผ่านี้เนี่ยเมื่อเราเปิดเผ่าแล้วเราก็สามารถ one shot 30M ได้แบบสบายเลยเพราะว่า damage ของมันนี่โคตรแรงกันเลยล่ะฮะยิ่งตัวเลขมากเท่าไร damage ของเราก็มากขึ้นเท่านั้นแต่เพราะว่าเผ่านี้เป็นหนึ่งในเผ่าที่สามารถจุกได้โคตรดี warp 3ทีนี่แรงกว่ามิงอีกนะถือได้ว่าเป็นเผ่าที่ warp ดีใช้ได้เลย ใครตายวะกูแต่แล้วเมื่อสู้ไปสู้มาผมก็เพิ่งมาสังเกตเห็นนะครับว่าพี่แชงคูดของเรามันแขนด้วนเหมือนในแอนิเมะกันเลย เรียบร้อยครับ แชงคูดกู แขนด้วนของจริง <laughs> แชงคูดกูแขนด้วนของจริงหายเลยข้างหนึ่งจากนั้นพวกเราก็ได้มาสู้กันเพื่อเก็บเกรดกันเหมือนเดิมและเมื่อเก็บเกรดไปเก็บเกรดมามันก็ได้เวลาแล้วล่ะที่เราก็ต้องลงดันกันอีกครั้งนะมั้งโอ้โหกลับมาลงดันกันอีกแล้วกูซึ่งผมนั้นก็เริ่มลงดันแรกด้วยดัน dark ซึ่งเป็นด่านที่ง่ายที่สุดจากนั้นเราก็ได้ต่อด้วยดัน dark กันอีกทีเพราะเราต้องสะสมตังค์ fragment กันอีกเยอะเลยและเมื่อลงดัน dark กันเสร็จแล้วต่อไปเราก็ลงดันน้ำแข็งเอาเย็นส้นตีนกันไปเลย และแล้วเมื่อลงดันกันเสร็จผมนั้นก็ได้กลับมายังเกาะเกทรีและเราก็ได้ขึ้นมายังด้านบนกันอีกครั้งเลยซึ่งในตอนนี้มันก็ใกล้เวลา full moon กันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ได้มายืนรอที่หน้าประตูจากนั้นเมื่อ full moon มาถึงพวกเราก็จัดการเปิดพอพร้อมกันและก็ได้เข้าไปสู้กับไอ้บอสหน้าส้นตีนกันเลยจัดฮะ ต่อยฮะ เอ้ย เอ้ย นิดเดียวนิดเดียว โอ้กูว่ามนุษย์นี่ง่ายสุดแล้ว เรียบร้อยชนะ <laughs> โอเคเรียบร้อย แก้ว โอเคครับต่อไป เราจะเลือกอันไหนดีวะเนี่ย เป็นอะไรดีวะอันนี้เป็น longer 150นะครับ ส่วนอันนี้ เป็น Flash Step นะครับผม เอาเป็น damage ก็แล้วกันนะครับนะและเมื่อเราจัดการไอ้บอสตัวนั้นเสร็จกันแล้วและในรอบนี้ผมก็ได้ลงสาย damage ไปเหมือนเดิม 3,000 เลยเหรอเรียบร้อยเหรอ โอเคครับ เอ้า มันเสร็จแล้วเหรอ อีก4รอบ โอ้ แสดงว่าผมแปลงร่างหลายรอบแล้ววะดิ โอ้ โอเค โอเคครับ อีก4รอบเท่านั้นนะครับ ตอนนี้มี 6,000 น่าจะต้องฟาร์มเงินกันอีกยาวเลยว่ะ ไปฟาร์มเงินกันดีกว่า วู้ผมกับเพื่อนก็ได้มาอัดกันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเพื่อที่จะแปลงร่างกันอย่างเมามัน จนผมนั้นสามารถแปลงร่างกันอีกหลายรอบเลยนะฮะ หรือเมื่อแปลงร่างกันหลายรอบแล้วผมก็ได้กลับมาดูด้านในกันอีกครั้งว่าภารกิจของเรานั้นสำเร็จแล้วหรือยังและมันก็โป๊เชฟพอดีนั่นคือเราต้องเสียตังค์ fragment กันอีกแล้วไงล่ะมึง และแล้วภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจแล้วนะครับ 3,250 นี่ perfect ครับตอนนี้โอ้เหลืออยู่ 2,700 นะครับเราต้องใช้อีก3รอบว่ะเฮ้ยโอ้3รอบเลยเหรอเฮ้ยพี่แจ็คคูดโก พี่แจ็คคูดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอแคปรูปไปก่อนนะ <laughs> มันคืออะไรครับเนี่ย เหลือ <laughs> ตัวหายและเมื่อทำภารกิจครั้งนั้นเสร็จพวกผมก็ได้มาสู้กันที่เกาะกลางและก็จัดการแปลงร่างกันอีกหลายรอบมากๆอาจจะเกิน10รอบเลยก็ว่าได้นะครับและเมื่อสู้ไปสู้มาผมก็ได้กลับไปที่นั่นกันอีกทีจนตอนนี้เราก็ต้องเสียอีก 3,500 fragment เพื่อข้ามไปยัง tier ต่อไปกันแล้วล่ะครับพี่นางน่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย โอเค 3,500 กูตังไม่พอ บันเทิง ในเมื่อตังค์ไม่พอนะครับเราก็ใช้วิธีแก้ปัญหาง่ายๆนะครับนั่นก็คือใช้เงินแก้ปัญหาครับ <laughs> เอาวันนี้ไปเลยซื้อไปเลย499โอ้ หมดนะเนี่ย มะเขือเทศมากเลยขี้เกียจนะครับ นี่นะครับใช้ความขี้เกียจนะครับ 7,200 น่าจะไม่พอต้องลงดันเพิ่มนะครับ 3,500 จัดไป เราต้องเหลืออีกกี่รอบวะเนี่ย2รอบโอ้ my god ไปลงดันเถอะและในตอนนี้ดูเหมือนว่า fragment ของเรานั้นเริ่มจะหมดเพราะผมนั้นก็ได้รวมทีมและก็ได้มาลงดันกันอีกทีซึ่งดันแรกมันก็คือดันไฟลงแบบดันง่ายๆนี่แหละครับเก็บ fragment ได้ดีมึงจะฟาร์ม fragment ด้วยการลงผลพระไม่ได้นะฮะเสียเวลาจากนั้นพวกเราก็ได้มาสู้กันที่เกาะกลางเพื่อเก็บเกรดกันเหมือนเดิมและมาเก็บเกรดกันอีกรอบ2รอบพวกเราก็ได้ลงดันน้ำแข็งกันต่อจนเราได้เงิน fragment ไปอีก 1,000 fragment กันเลยล่ะครับและเมื่อลงดันนี้กันเสร็จพวกเราก็ได้มาแปลงร่างกันอีกทีและก็ต่อด้วยลงดันน้ำแข็งกันอีกรอบอ้าวมึงลงดันกันกี่รอบวะคลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ได้ลงดันน้ำแข็งอีกรอบ2รอบนะครับจนเงิน fragment ของเรานี้เริ่มที่จะพอกันแล้ว สอดให้ดังเกลือบ สอดให้ดังปาด สอดให้ซ้ายขาดสอดกันหายตายโหงอย่ากันยุงสักขีด ส่งกับยาแก้ไอ ใส่หลอดไฟ อยากให้ตายไวใส่กามอกโซน และเมื่อเราแปลงร่างกันอีกหลายรอบเพื่อนของเราก็ได้ชวน PVP กันอีกครั้งแหละครับเพราะว่าการ PVP นี่แหละมันเป็นการแปลงร่างได้ชั้นดีกันเลยโดนอัดแค่ไม่กี่ทีแม่งแปลงร่างได้แล้วละมึง อุ้ยอุ้ย ผมนั้นก็ได้สู้กับเพื่อนแบบนี้อยู่นานมากจนเรานั้นแปลงร่างอีกเป็น10 รอบเลยล่ะครับและเมื่อสู้กันมากพอแล้วผมก็ได้เดินทางมายังเกาะต้นไม้ใหญ่แล้วก็ได้ขึ้นไปดูด้านบนกันอีกครั้งกันเลย นายโดดีน่าจะครบแล้วนะครับนั่นไง 3,700 นะครับอีกอันหนึ่งครบไหมอีกหนึ่งรอบนะครับไม่ยังตอนนี้มันยังไม่ครบนะครับโอเคครับพอดีเป๊ะเลยนะเหลืออีก 4,032 นะครับโอเคเดี๋ยวขอแปลงร่างกันก่อนก็เลยกันนะผมจะเสร็จสิ้นแล้วเว้ยภารกิจของเราเย้ พวกผมก็ได้ออกมาด้านนอกแล้วก็จัดการสู้กันเหมือนเดิมเพื่อที่เราจะเก็บเกรดนะครับและเมื่อสู้ไปสู้มาผมก็ได้เข้าไปดูด้านในว่าภารกิจของเรานั้นสำเร็จแล้วหรือยังแต่มันก็เหมือนเดิมเลยล่ะครับยังไม่สำเร็จไงล่ะมึงไง พวกเราก็ได้ออกมาสู้กันด้านนอกกันต่อและผมก็ได้อัดโซติดอีก 4-5 รอบจนในที่สุดผมก็แปลงร่างกันครบและภารกิจ tier สุดท้ายของเราก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเลยล่ะครับพี่นาง โอเคครับและแล้วในที่สุดนะครับเราก็มาถึง tier 10 ได้แล้วสักที จัดไปเลย 4,000 fragment นะครับ เรียบร้อย tier 10 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเว้ยอีกหนึ่งภารกิจ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยหน้าหายอีกแล้วพี่แชงคูดกู โอ้ พี่แชงคูดกู ใช้ครีมอะไรว่าหน้าใสใช่ไหมเลยใสแบบไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ฮาไม่ฮาไม่ฮา Tier 10แล้วเว้ย เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจ แล้วเป็นว่าในคลิปนี้ภารกิจการทำเผ่ามนุษย์ V4 tier 10ก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็เสร็จไปอีกหนึ่งเผ่าแล้วอะเนาะและในตอนนี้มันก็ยังเหลืออีก2เผ่านั่นก็คือเผ่าสกายและเผ่ากูลซึ่งเผ่าสกายของผมก็น่าจะ tier 5แล้วนะฮะเพราะว่าในตอนนั้นผมชอบเล่นเผ่าสกายมากเพราะแม่งตัด combo ได้โคตรสุดๆเลยส่วนเผ่ากูลของเรามันก็น่าจะอยู่ที่ tier 3ฉะนั้นเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพราะว่าซีรีส์การทำเผ่า tier 10มันก็ยังเหลืออีก2คลิปใหญ่ๆกันเลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมากแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุน DC Shop ด้วยนะจ๊ะโอเคไปละจบๆ